ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าพร้อม 20 สส อดีตพรรคพลังประชารัฐเปิดตัวเข้าเป็นสมาชิกพรรคกล้าธรรมอย่างเป็นทางการค่ะโดยนัดรวมตัวกัน 20 สส ภายใต้ชื่อกลุ่มว่ามาตามนัดหลังหารือร่วมกับนางนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมส่วนจะมานั่งเก้าอี้เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคหรือไม่ก็บอกว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารโดยมีหัวหน้าพรรคเป็นผู้ขับเคลื่อน ร้อยเอกธรรมนัสชี้ว่าจะมีสสอีกหลายคนย้ายเข้าสังกัดพรรคกล้าธรรม
ได้รับทราบ
ตัวเลขคร่าวๆที่พูดคุยกันไว้มากกว่า
ซึ่ง เรื่องนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ
30 คนค่ะ พร้อมปฏิเสธถึงการทาบทามสสเข้าพรรคเพื่อหวังต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีในรัฐบาลแพทองธารเพราะบอกว่าไม่ใช่สาระสำคัญก่อนยืนยันการออกจากพรรคพลังประชารัฐไม่มีดีลหรือว่าต่อรองกับพลเอกประวิตร
ว่าดีฤกษ์ดียามดีนะครับ
วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใดค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสครับย้ำจุดยืนของพรรคกล้าธรรมนะครับภายใต้การนำของนางนฤมลครับบอกว่าจะมุ่งทำการเมืองอย่างสันติเป็นการเมืองแบบใหม่ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครและไม่ทำใครก่อนทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสไม่ตอบแบบชัดๆนะครับว่าจะกลับไปทำงานร่วมกับพลเอกประวิตรได้อีกหรือไม่
การที่จะมาร่วม
บอกว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
เราเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่าเราไม่สร้างศัตรูออกมาก็ออกมาดีๆ นะครับแล้วสไตล์ผมเนี่ยผมไม่เคยทำใครก่อนนะแต่ใครทำผมผมเอาคืนมา อันนี้ชัดเจน
แล้วในวาระการเมืองเราก็ พร้อมที่จะสู้ กับรัฐบาล
หมายความว่าการเลือกตั้งนะครับเวทีเลือกตั้งเราต้องสู้เต็มรูปแบบให้ลูกพรรคได้ชนะ โอเคนะครับ
ถ้าต้องกลับมาทำงานกับบิ๊กป้อมนี้ทำได้ไหม ถ้าวันหนึ่งต้องกลับมาร่วมงานกับบิ๊กป้อมทำได้
เราก็อย่าไปพูดถึงเรื่องอนาคต ปัจจุบันเราทำ24ชีวิตให้ดีให้มีคุณภาพ
ก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสเคยถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐและย้ายเข้าสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยเพราะว่าเกิดจากปัญหาความขัดแย้งของคนในพรรคนะคะแต่ว่าภายหลังพลเอกประวิตรนั่งเคลียร์ใจกันแล้วก็กลับมานั่งเก้าอี้เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐสู้ศึกเลือกตั้งปี 2566 ก่อนจะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลในเศรษฐา ทวีสินค่ะแต่พอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลแพทองธารก็เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เป็นความขัดแย้งที่เกิดกับพลเอกประวิตรในประเด็นเรื่องการตัดหน้าเสนอชื่อบุคคลนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีทำให้ร้อยเอกธรรมนัสและกลุ่มเพื่อนสสรวม 20 คนถูกพรรคตั้งกรรมการสอบและมีมติขับออกจากพรรคเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ